โอ้แล้วคนแรกมาเจอหมอหมอจุดจีนด้วย <laughs> อิจฉาโอ้ อ๋อพี่ขาวดำพี่พี่ขาวดำครับเออมีมีเซอร์วิ่งตามพี่พี่เลี้ยงหรือเปล่าเออพี่ครับพี่ <laughs> พี่ไม่เห็นเหรอ เข้ามาสิฉันจะทำให้เธอแฉะเองเอ้ยแล้วดิฉันได้ยินเสียงรถเข็นขายโดนัทเอาอีกแล้วผู้ชายขายโดนัทกับผู้หญิงขายน้ำคิดว่ามันจะถึงเหรอไม่ถึงหรอกเออยังยังยังไม่หยุดเล่นโดนัทกันอีกอยากแตกบ้างใช่ไหมเฮ้ยไหนไหนแล้วเราจะได้รู้กันเราจะได้เห็นดีกันว่าใครจะเป็นคนเล่นโดนัทใครกันแน่ มาค่ะก็โหลดเข้า map กันเป็นที่เรียบร้อยนะคะกับ map สวนสนุกทานแสงจันทร์ <laughs> เป็นไงพยายามทำเสียงให้สดใสแล้วนะแต่ช่วงนี้อารมณ์มันไม่ได้จริงอะคือแบบ skin น้องเกรซเข้ามาแล้วอะแต่เราไม่มีตังค์ซื้ออารมณ์มันก็จะบูดๆหน่อยตอนนี้ก็มานั่งอัดคลิปฆ่าเวลานะคะโอ้แล้วคนแรกมาเจอหมอหมอจุดจีนด้วย <laughs> อิจฉาโอ้มันนี่เลยหมอมาเป็นสนามอารมณ์ให้ฉันเดี๋ยวนี้ใครอนุญาตให้แกใส่ชุดจุดจีนในเมื่อน้องเกรซของผมยังไม่ได้ใส่ดีมากหมอโดนเบิ้ล <laughs> สวยแต่รูปจูบไม่หอมมี skin ทองไปก็ไม่ได้ทำให้แกจูเก่งขึ้นเลยหมอไม่รีบข้ามเหรอเออ <laughs> สมน้ำหน้า <coughs> ค่อยดีขึ้นหน่อยตัวการที่ทำให้เดือนมกราคมยาวนานขนาดนี้ก็คือแกใช่ไหมคนที่ทำให้ฉันใช้เงินเพลินจนไม่เหลือเงินเก็บไว้ซื้อชุดน้องเกรซเลยก็คือแกใช่ไหมและแกไม่มีสิทธิ์พูดว่าฉันโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเองเพราะฉันจะโทษแค่แกหนึ่งหมอเห็นไหมก็โทษแค่คนคนเดียวทีนี้ก็โดนด่าไม่ได้ละทุกอย่างมันเป็นความผิดของแกเลยนางหมอไม่รับฟังความเห็นต่างโอ้ไอเด็กใหม่เฮ้ยถึงเวลารับน้องแล้วสินะแปะติ๊กเกอร์สติกเกอร์ลายเฉมๆของเธอฉันไม่ต้องการหรอกนะอ่ะเอ๊ะอ่ะห้องบีอ่ะฮะ เออ อ้าวเอ๊ะฮะฮะจุดทำไมน้ำได้แค่นี้เนื่องจากบันไดมันครอบไม่คุมห้องวีเหรอโอเคอะไรวะเนี่ย <gasps> เมื่อกี้อะไรเนี่ยมันเป็นแผนการใช่ไหมมันเป็นแผนการให้ hunter สับสนใช่ไหมร้ายกาจโอ้ยอยากไปชนให้ได้สักแผลจังแต่เก้าอี้หมอจะปลดกรงแล้วว่ามันต้องกลับไปแล้วใครจะรอดก็ได้แต่ต้องไม่ใช่หมอที่ใส่ชุดจุดจีน <laughs> อ่ะนางดอกส้มสีทองกล้าดียังไงมาช่วยนางหมอจ่ายบิงไปเลยแล้วกันฉันเล็งแกมาตั้งแต่ก่อนเข้าเกมแล้วล่ะแกชะตาขาดตั้งแต่เลือก skin นี้มาละ <laughs> ผู้ยาตีอะไรของฉันเนี่ยเนี่ยมัวแต่ขำ <coughs> จะมาช่วยก็เข้ามาดิอย่าหนีสิอยากช่วยมันไม่ใช่หรอมาอยากช่วยก็เข้ามาเข้ามาเลยเออพุ่งติดติดติดขอบ ตีเรียบร้อยหนีโชคชะตาไม่ได้แล้วล่ะเด้อเฟสสุดท้ายแล้วนี่ <laughs> เอมม่ามัน มันต้องไหนเอมม่าหลอนเล่นอะไรเนี่ยเออหมายถึงฉันเนี่ยเล่นอะไรเนี่ยโดนแล้วนะสองแผลยังมีกระจิตกระใจจะช่วยหมออีกไหมฮะถ้ายังช่วยต่อฉันจะนับเธอเป็นศัตรูด้วยแล้วนะถ้าเธอกล้ามาขัดขวางไฟริษยาของฉันไม่รอดไม่รอดทั้งแก และคนที่มาช่วยแก จะต้องตายไปด้วยกันแกคิดว่าแกเป็นใครกล้ามาสวยเกินหน้าเกินตาน้องเกรซในช่องของผมแกไม่มีสิทธิ์แกไม่ได้รับสิทธิ์นั้น ไม่ต้องเล่น ไปเลยนางเอมม่า แกน่ะเลือกเข้าข้างผิดคนแล้วล่ะนะ นั่งเก้าอี้เลยแล้วเราจะได้รู้กันว่าไผเป็นไผโอ้เพื่อนเราได้สองคนเหมือนกันแฮะ ขนาดเขาเจอเซอร์ช้ากว่าเราอะเนี่ย อย่างเก่ง แล้วก็ตรงนั้นเก้าอี้นักสำรวจแร่นะคะ เราไปช่วยเพื่อนเฝ้าดีกว่า โอ้ว้าว ตรงนี้มีทั้งผู้หญิงขายน้ำผู้ชายขายโดนัทและตะเกียบ ลิลลี่เป็นอะไรดี คุกกี้กล่องแดงดีไหม ก็เหมือนอยู่นะ โอ้ขอโทษถ้าทางคลิปเสียงมันจะเหนื่อยๆนะคะ ถึงหมอมันจะกลายเป็นสนามอารมณ์ให้เราไปแล้วก็เถอะ แต่มันก็ยังไม่หายนอยอยู่ดีอะอ๋อเผื่อมีคนสงสัยนะคะ จริงๆเราคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เราเล่นอัดเสียงแล้วก็ตัดต่อก่อนคลิปตรุษจีนนะคะ คือด้วยความที่ชุดอะมันเข้ามาในช่วงปลายเดือนมกราคมอะค่ะ แล้วทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าปลายเดือนอะมันจะเป็นช่วงที่แบบ <laughs> ไม่ค่อยมีกินมีใช้เท่าไหร่ เราก็เลยทำได้แค่รอให้ถึงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ซึ่งคลิปตรุษจีนเนี่ยก็เป็นช่วงที่เราเล่นเอาไว้หลังเข้าเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็มีเงินซื้อชุดน้องเกรซแล้วนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่เราทำฆ่าเวลาระหว่างรอช่วงนั้น แต่ว่าได้อัปโหลดทีหลังแค่นั้นเองค่ะ เอ๊ะ เพื่อนอยู่อีกฝั่งหนึ่งเหรอ ไม่ได้เฝ้าเก้าอี้นอตันอยู่เหรอ เอ๊ะไม่เห็นได้ยินเสียงปลาล่มเลย เสียงเกมมันไม่ดังหรือเราไม่ได้ยินเอง แล้วลิลลี่มันปล่อยนอตันกลับป่าแล้วนะโอ้เพื่อนน่าจะปาล่มกลับไปเอานักแต่งเพลงนะคะ แล้วเพื่อนก็น่าจะคิดว่าเราคงเฝ้าเก้าอี้ให้อ่ะ โทษทีเพื่อน นอกจากจะน้อยแล้ววันนี้เรายังเพิ่งตื่นด้วย อ๋อลิลลี่สองแผลแล้วนี่ เอ่อ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเก้าโมงนะคะ <laughs> คือเก้าโมงก็เรียกว่าเช้าไม่ได้หรอก แต่ว่าเราเพิ่งตื่นไง เออ แล้วความรู้สึกหลังตื่นที่ต้องมารู้ตัวว่าไม่มีเงินซื้อชุดสวยๆให้น้องเกรซใส่มันต้องดำเนินไปจนจบเดือนนี้เลยเหรอเนี่ย อีกตั้งหลายวันยาวนานจังเลย <coughs> ตั้งใจหน่อยเราจะพยายามทำเสียงสดใสเข้าไว้ ไม่งั้นคลิปนี้มันจะน่าเบื่อนะคะ เอาไปเพื่อนเล่นเราไปอีกฝั่งนึงนะ เราต้องรีบไปละ เห็นเขาเรียกตั้งแต่ตอนที่เราจับคนสวนนั่งแล้วนะเนี่ย มันมารุม โอ บี หรือแค่มาวิ่งจุนจ้านอยู่แถวนั้นเฉยๆเนี่ย <laughs> นางอุตุ นางปิงหรือว่าวิ่งชนกำแพงเองเนี่ย จะว่าไปไม่รู้เป็นแค่เราหรือเปล่านะคะ คือตอนนี้อุตุนิยมเปิดให้ซื้อแล้วนะคะ เราก็จะเห็นอุตุนิยมใน แปด วี สอง เยอะหน่อย คือเราเห็นอุตุนิยมหลายคนมากที่แบบช่วงจังหวะที่เขากำลังวาดรูปอะตัวเขาเหมือนจะปิงปิงไปอะแบบเดินทะลุของได้แล้วก็ตีตัวมันไม่โดนอะแต่พอวาดเสร็จก็หายนะ คือไม่รู้ทำไมงงมาก ไม่รู้มันเป็นที่ระบบเกมหรือเป็นที่เน็ตของอุตุนิยมวิทยาคนนั้นนะ แต่แบบเราเห็นหลายคนจริงๆนะที่แบบหยิบขวดขึ้นมาแล้วก็ขยับเหมือนคนปิงอะจะบอกว่าเป็นที่เน็ตของอุตุนิยมวิทยาคนนั้นมันก็บังเอิญไปหรือเปล่า คือทุกคนก็รู้ว่านี่เกมอะไรอะ แต่มันเยอะจริงๆนะ ในขณะที่เซอร์ตัวอื่นเราแทบจะไม่เจอเซอร์ที่ ping เลย หรือเขา ping แต่เราดูไม่ออกก็ไม่รู้ แต่ยังไงเซอร์ที่มันดูเหมือนจะ ping แต่มันยังเดินได้ แล้วมันเดินทะลุของได้ด้วยเนี่ย ก็มีแค่คนที่เล่นอุตุนิยมวิทยาอย่างเดียวนะที่เราไปเจอมา เซอร์ตัวอื่นคือแบบนานๆจะเจอแบบนี้ทีอ่ะ อันนี้คือ buff ที่ไม่ได้เขียนไว้ใน skill ตัวละครหรือเปล่า บอกบอกกันด้วยนะ เผื่อเราโดนแกงอยู่คนเดียวโอ้โหแล้วเมื่อกี้สวยมาก คือที่เขายังไม่ฮิวกันเพราะว่าตอนไปช่วยลิลลี่นอตันมันยืดอกผกไทยนะคะ เขาก็เลยยังฮิวกันไม่ได้ แล้วพวกนางก็เลยมาปั่นเครื่องฆ่าเวลากันบ้าบอ
Say I'm looking at the world through rose-colored glasses. Everything.
เอาเดี๋ยวจะมาล้อมน้ำคนขายของเล่นโดนช่วยไปแล้ว แล้วเพื่อนมาช่วยแล้วก็ยืนนิ่ง ผมอาร์คคนตัวนี้ คนมาช่วยวิ่งไปหลังเต็นท์เหรอ อืม ได้ได้เดี๋ยววางเสร็จแล้วไปดู น่าจะเป็นนักแต่งเพลงหรือเปล่า ก่อนหน้านี้มันน้ำขึ้นฉันจำได้ มันยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ คนนี้เพื่อนจับนั่งคนแรกเลยนี่ใช่ไหม แล้วมันไปฮิวจนเลือดเต็มเลยน่ะอ๋อพี่ขาวดำพี่พี่ขาวดำครับเออมีมีเซอร์วิ่งตามพี่พี่เลี้ยงหรือเปล่าเออพี่ครับพี่พี่ พี่ไม่เห็นเหรอ
อืม ทำได้เยี่ยมมาก
ครับครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่ชมครับ พี่ก็ทำได้เยี่ยมมากนะครับ ไม่เป็นไรพี่ พี่วามาจากตรงนั้นใช่ไหม พี่ก็อาจจะมองแค่ข้างหน้าไม่ได้มองหลังก็ได้ นึกภาพนักนักเขียนนิยายที่แบบเห็นขาวดำเดินเลยเก้าอี้ไปดิ อันนี้เราก็พุ่งเลยป้ายเหมือนกัน นักแต่งเพลงหนึ่งก็เผลอ มาค่ะ ก็มาต่อกันอีกเกมนะคะ ตอนนี้ก็ไปพักอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันมาละ เสียงก็น่าจะโอเคขึ้นนะคะ แล้วเราได้เกิดบนบ้านสองชั้นอีกแล้ว อีกแล้วเหรอ แต่รอบนี้เกิดมาแล้วหูไม่ขึ้นนะคะ ถ้ามันมีเซอร์เกิดหลังบ้านสองชั้นด้วยปกติเกิดมาแล้วหูมันต้องขึ้นเลยนะคะ เอาเป็นว่าเราไปเช็คดูก่อนละกัน ไม่มีค่อยไปตรงชั้นหนึ่ง เดี๋ยวล้อมน้ำเครื่องไว้ด้วยเลย อ๋อแล้วก็ footage อันที่สองอันเนี้ยค่ะ อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเกมนะคะ มันเป็น footage ตั้งแต่ช่วงที่เรายังไม่ได้ปรับเสียงเพลงในเกมลงนะคะ และถ้าเกิดเราเปิดเสียง footage ต้นฉบับไว้สูงๆเนี่ย มันจะได้ยินเสียงเพลงในเกมไปด้วยอะค่ะ ซึ่งเราไม่อยากให้มันได้ยิน มันจะตีกัน ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ เราจะพยายามใส่เอฟเฟกต์แทนเสียงการตีให้ละกันนะ อ้าวไม่รอเพื่อน และสาวสาวสาวจะไปเดินถูตรงนั้นไม่ได้ปะสาวตรงนั้นมันลงไม่ได้ค่ะ แสบไหมคะ ไถขนาดนั้น แล้วเมื่อกี้เหมือนเห็นแบบแบบน่าจะเป็นแมลงสาบนะคะ ที่มันทิ้งเพื่อนเมื่อกี้ ได้ได้ฉันจะจดบัญชีเอาไว้ ถ้าฉันเจอมันอีกฉันจะแก้แค้นให้เธอ ส่วนหล่อนก็มาเป็นของของฉันไปก่อนละกัน อืม แล้วก็เครื่อง เครื่องตอนนั้นไม่มีคนปั่นเหรอเนี่ยเออก่อนหน้านี้เราจำได้ว่ามีแดนเซอร์อยู่คนนึงที่เขาไปเหยียบน้ำเรานะ แต่เหมือนเขาจะไม่ได้ปั่นเครื่องตรงนั้นแฮะ เท่าที่เรารู้ฝั่งนี้น่าจะมีแดนเซอร์สองนักบวชหญิงหนึ่งแล้วก็คนขายของเล่นหนึ่งนะคะ อืม โอเค รับอย่างเรื่อง เดี๋ยวเรามาพังกล่องดนตรีเขาก่อน เห็นแล้วมันหมั่นไส้ เดี๋ยวนางหลุดออกมาแล้วไปเล่นอีก มีรอยเท้าสองรอยนะคะ รอยหนึ่งวิ่งไปหลังบ้านสองชั้น อีกรอยวิ่งขึ้นมาชั้นสอง แต่เรามองไม่เห็นนะคะว่าเป็นตัวอะไร มันจะไปปิดไฟหรือเปล่าเนี่ย ปิดฉันก็เปิดใหม่ได้นะจ๊ะ อืมน่าพังของเล่นก่อนจัง ไม่เป็นไรค่ะ เราตีเอาแผลชัวร์ๆเลยละกัน ยังไงก็ไม่ได้กะจะไล่อยู่แล้วนะ แค่มาเอาแผลเฉยๆ ได้ไม้กระดกแบบนี้ด้วยก็คุ้มเลย มาค่ะ เรากลับไปเฝ้านักเต้นกันดีกว่านะ นางเหลือสิบวิละ ต้องเริ่มล้อมน้ำแล้วอ่ะ เอ้ยแต่ตรงนั้นหล่อนยังกล้าเสนอหน้ากลับมาอีกเหรอไอ้คนทิ้งเพื่อนนะไอ้แมลงสาบผีทะเล มาเลยจะเข้ามาก็มาดิ รออะไรอยู่ เข้ามาสิฉันจะทำให้เธอแฉะเอง มีอะไรต้องกลัวไม่มี เดี๋ยวเราทำให้เอง เข้ามาเลย อืมว้าวไม่เป็นไรนะคะ เรายังเรียกแผลได้อยู่ ถึง skill จะยังไม่ปลดแต่บนน้ำมาค่อนข้างสวยนะคะ น่าจะได้แล้วแหละ ดึงออก แตกไหมแตกไหมแตกเรียบร้อย แตกสลาย อืม รีบตีไปหน่อย ถ้าใจเย็นหน่อยน่าจะมีโอกาสได้เทเลอร์อยู่ โอ้เสียดายจัง โอเคพับ ขอบคุณสำหรับไม้ เอ้ย แล้วดิฉันได้ยินเสียงรถเข็นขายโดนัท เอาอีกแล้ว ผู้ชายขายโดนัทกับผู้หญิงขายน้ำ คิดว่ามันจะถึงหรอ ไม่ถึงหรอก เออโอ้ยเมาเมาเมาโดนัท
มันเป็นอะไรมันเป็นอะไรมันเป็นถึง
ยังยังยังไม่หยุดเล่นโดนัทกันอีก อยากแตกบ้างใช่ไหมเฮ้ยไหนไหนแล้วเราจะได้รู้กัน เราจะได้เห็นดีกันว่าใครจะเป็นคนเล่นโดนัทใครกันแน่ มานี่เลยสุดหล่อแตกเรียบร้อยอื้อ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 อยู่กับเราตรงนี้สองคนเลยเหรอ จริงๆน่าจะเป็นสามหรือเปล่าไอ้นักบวชหญิงมันหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วอะช่วยเสร็จเราก็ไปเลย เสมอต้นเสมอปลายสุดๆ โอ้โอ้โอเคค่ะ ขอบคุณที่มาแจกแผลนั่งมองดาวไปก่อนนะคะพี่ ถึงแม้ว่านี่จะไม่ใช่ตอนกลางคืนก็ตาม เฮ้ยไปโดนคนขายของเล่น เกะกะจังเลย เออแล้วนอตันมันลุกไวด้วยนี่ ปล่อยนางไปก่อนแล้วกันเราอยากได้ตัวเดิมอะถ้ามัวแต่โลภมากเดี๋ยวทำนักเต้นหายนะคะ ไม่เอาไม่เอา อ่ะมาแล้วประชิดตัวแล้วกล่องดนตรีอ่ะจะวางไหมคะอืมเครื่องตัวนี้มีคนมาปั่นแล้วเหรอ แล้วเป็นแดนเซอร์ซะด้วยใช่ตัวที่อยู่กับคนขายของเล่นเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะเราก็ค่อนข้างมั่นใจนะว่าเราไม่ได้มองเครื่องผิด น่าจะเข้ามาปั่นหลังจากที่เราพักมองเครื่องหรือเปล่านะ แบบว่าเราพักมองเครื่องครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้มองอีกเลยอะเพราะว่าเซอร์มันยัวเยียนะคะ จะไม่ให้มองรอบตัวก็ไม่ได้อ่ะหนีไปซ่อนแล้วน่าจะซ่อนอยู่แถวจุดจุกเนี่ยแหละ แต่ปล่อยไว้ก่อนนะคะ เราไปพักซื้อของก่อน ถ้าไม่ซื้อตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้ซื้ออีกยาวๆเลย เพราะเราเล็งตัวต่อไปไว้ละ
ขอโทษนะคะน้องเกรซมาซื้อของนะคะเออขอเป็นน้ำเขียว น้ำแดง แล้วก็น้ำแตงโมนะคะ ขอบคุณค่ะ
อืมยังขาดไปอีกน้ำหนึ่งแต่โอเคแหละได้ละ มานี่เลยขาแดนห่วงเครื่องจังเลยเนี่ย โอ้โหโห ดีเลย ฉันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหาหล่อนนะนี่นะฉี่ไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าหล่อนไม่รีบออกจากถิ่นของฉันหล่อนจะอองน้ำตายตรงนี้นี่แหละ อืมเดินออกจากถิ่นของฉันมาก็โดนฉันกัดอยู่ดี เป็นคนจนแล้วมันทำไมคนจนจนแต่รวยที่ดิน ใช่ คนจนเงินไม่มีแต่หัวใจยิ่งใหญ่ เออได้ละ <gasps> เอาไปแขวนไว้ตรงไหนดีนะ มเอ๊ะมันนิดเดียวไม่รู้ตาฝาดไปเองหรือเปล่าแต่ว่าเครื่องมันสั่นใช่ไหมน่ะอ่ะนั่นไงใช่จริงด้วยมีคนอยู่ตรงนี้จริงด้วยโอ้โหถือว่ายังวัยรุ่นอยู่นะเนี่ยอ๋อคนนึงเป็นนักบวชหญิงเหรออีกคนนึงเป็นคนขายของเล่นนักบวชหญิงแผลเดียวแล้วมันก็น่าตามอยู่หรอกนะแต่ว่านางคนนี้มันลงมาเสิร์ฟให้ถึงมือเราเลยอะตีเอาแผลก็ได้แหละอุ้ยมันติดปีกหนีไปละไม่เป็นไรนะคะได้ไม้กระโดดแบบนี้ก็ดีเลยหมดของเล่นเราใช่ไหมล่อนน่ะอุ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วขอพักซื้อของหน่อยแม่ก็ไม่คิดว่าจะจับได้ไวขนาดนี้ก็นางนักเต้นมันอยู่ตรงจุดจุกดีๆพอดีเลยอะก็นึกว่าจะไล่นานแล้วเมื่อกี้เราเห็นว่าเพื่อนเราก็อยู่แถวนี้เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเราไปโซนเครื่องให้เพื่อนดีกว่าอ่าฟาโลเหรอ <laughs> ขี้เกียจไล่อ่ะล้อมๆไว้ก่อนถ่วงเวลาเขาก่อนเฮ้อฉันงงมากนะปกติ survivor ต้องเป็นคนถ่วงเวลา hunter สิ hunter มาถ่วงเวลา survivor ไม่ให้ปั่นเครื่องฉันจะบ้าเบื่อพวกเซอร์สมัยนี้จริงๆทำอะไรก็ทำไปละไปเฝ้าละลาก่อนว้าวแล้วเพื่อนได้นักบวชหญิงด้วยนี่นาตัวที่เพื่อนไล่อยู่ใกล้ๆเราก่อนหน้านี้ก็คือนักบวชหญิงเองเหรอว้าวยังแจ่มเลยเพื่อนอืมจะมีใครมาไหมนะไม่น่ามีนะไหลถึงคอแล้วหูยังไม่ขึ้นเลยไปละไม่เสียเวลาละไปไล่ตัวอื่นดีกว่าตรงนี้เก้าอี้นักบวชหญิงโอเคจะจำไว้แล้วก็ตรงนั้นคนขายของเล่นมาหลบอยู่นี่นี่เองจะไปช่วยเพื่อนหรอไม่ให้ช่วยหรอกนะข้ามได้นะไม่ว่ากันอ๋อแล้วทำไมไปกดชาร์จตีล่ะไม่นะเสียจังหวะเดินเลยไหมล่ะเออจะไปไหนจ๊ะโอ้แม่สาวคนสวยว้าวนี่มันเป็นความคิดที่ดีมากเลยนะที่มาที่โล่งกับเกรซนะเธออยากให้เราจับเธอไวๆละสิไอเรามันก็ชอบสีชมพูซะด้วยโอ้เยี่ยมเลยแม่สาวน้อยเฮ้สุดท้ายแล้วเดินตีธรรมดาก็ได้อ๋อเดี๋ยวนะเก้าอี้นอตันเก้าอี้ตรงนั้นใช่ไหมมาขึ้นมาไปนั่งเก้าอี้กันเถอะฟาโลขึ้นน้ำหรอทำไมถึงขึ้นน้ำวะอืมเดี๋ยวนะพยายามนึกก่อนหูมันก็ไม่ขึ้นนะถ้านางมาเหยียบน้ำแถวนี้มันต้องขึ้นแล้วสิแสดงว่าน่าจะเป็นแถวเครื่องที่เราไปเจอนางครั้งแรกนั่นไงหูขึ้นละขอโทษทีเราไม่ได้กังขาในความสามารถของนายแต่ว่าเราแบบ <laughs> ก็แบบเราอุตส่าห์ตั้งทฤษฎีตำแหน่งของฟาโลเอาไว้เราก็อยากขอมาดูหน่อยไงเราอยากมาขอดูเฉลยอะฟาโลดึงช้าตีเลยเพื่อนเออนั่นแหละเทเลอร์สวยเลยเพื่อนอย่างเก่งโอ้เพื่อนเรา <laughs> แล้วก็นอตันจำได้ว่าเก้าอี้นางอยู่แถวนี้อืมเดี๋ยวนะเราเครื่องเครื่องไม่มีคนปั่นนะเอสองเออสองคนสุดท้ายแล้วนี่หรือว่าแอบไปคิวอ่านั่นไงมันผูกโบกันอยู่ตรงนี้นี่เอง hello หนุ่มๆโอ้โหอะไรเนี่ยถึงกับถีบโดนัทกันเลยเหรอ reaction เวอร์ไปหรือเปล่าหนุ่มๆอันเน่ แอบทำอะไรกันอยู่เหรออ๋อแล้วหนุ่มอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอฮันแน่มานี่เลยมานี่เลยนี่คนเก่าของเพื่อนนี่นะเพื่อนเพื่อนจับคนนี้นั่งเป็นคนแรกเลยนี่ใช่ไหมไปเลยน้องขาวลูกไปไหนก็ไปฉันไม่กินคนเก่าของเพื่อนหรอกนะฉันเป็นเพื่อนที่ดีนะ
อุ้ยแล้วคนเนี้ยคนเนี้ยถึงเขาจะมาขายโดนัทเราบ่อยก็เถอะแต่แบบเขาเล่นโดนัทเราว่าเราเลี้ยงได้ไหมอ่ะเดินไปเพื่อนดูก่อนไปขอเพื่อนก่อนเราเลี้ยงได้ไหมอ่ะเพื่อนเขาหล่อมากเลยอ่ะอุ้ยนั่นไงเห็นเพื่อนเราเพื่อนรอเราก่อนเราขอข้ามสะพานไปหาเธอเนี่ยเพื่อนคนนี้เขาหล่อมากเราเลี้ยงเขาไหม
เอาเพื่อนอย่าเพิ่งเดินหนีแล้วเดี๋ยวไป <laughs> สุดหล่อของเราไปแล้ว